หัวบานเชเลย <laughs> เฮียดเลย เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มากินข้าวด้วยกันนะครับ มื้อนี้ อยากกินมานานแล้วเมนูเนี้ย ปลาหมึกผัดกระเทียม มากินด้วยกันครับ จริงๆ มันมีปลาหมึกทอดกระเทียมแบบแห้งๆ ก็มี แต่ว่าผมทำอีกแบบหนึ่ง ราดลงไปฉ่ำๆ เลย ไปหามาทำนะพี่น้องเอ้ย อร่อยมาก หรอยครับ ผัดเน้นไปทางเค็มนิดนึง กินกับข้าวสวย อื้อหือ สุดยอดเลย เฮ้ย ใช้หมึกสามตัว หมึกกล้วยนะ รู้สึกว่า ตัวยาวๆ นะ อยู่อีสานกินของเลทุกวัน ในหลาดไม่ค่อยมี ไปเดินในหลาดเจอแต่กุ้งปลา ปลาหมึกไม่ค่อยมี นี่ซื้อจากแม็คโครเหรอ วันนี้ไม่ตก แดดดี กำลังจะปุด <laughs> อย่าตกนะ ตกทุกวัน ยังก็บอกวันที่ 6 วันที่ 7 พายุอีกแล้ว ช่วงไม่มีพายุ แดดออกเป็นเก็บซักผ้า <laughs> เนี่ย เรียบร้อย อยู่นี่ไม่มีเครื่องอบไหม ตอนอยู่คอนโดกรุงเทพฯ ใส่ตู้อบเลย ตกไม่ตกไม่สน <laughs> เจอเมนูของสุปานี่กินเร็วนะ <laughs> แป๊บเดียวหมด <laughs> หมดแล้ว เห็นบางคนเอาอันนี้มาทำผัดผงกะหรี่อะ ผมว่ารสชาติมันแปลกๆ ผัดแบบนี้เลยวะ ผัดผงกะหรี่ต้องใส่ปูอะ อันนี้กินเค็มๆ แล้ว ผัดเค็ม กินเปิดไมค์ทำไม กินแต่ไม่เปิดไมค์ เรียบร้อย ไม่ได้ยินเสียงกัน <laughs> เอา ลองทำกินดูนะครับ เดี๋ยวหรอยๆ ด้วยกันครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ